ตอนที่ สี่สิบห้า ประทับใจ ชุดเกราะสีม่วงกำลังจ้องมองไปที่คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นๆว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎเกณฑ์ในเมื่อเขามีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วเราก็ควรรับเขาไว้ เห็นด้วยเห็นด้วยนักรบจำนวนมากเห็นด้วยพันธมิตรหงยอมรับแต่นักรบผู้สมบูรณ์ที่แท้จริงเท่านั้นหากใครสามารถพึ่งพาสมบัติหรือเทคนิคพิเศษในการฆ่าจักรพรรดิผู้ต่ำต้อยได้มันก็ยังคงพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งที่ฉันกังวลก็คืออาจเป็นผู้ปกครองของเขาที่ฆ่าคนชั้นต่ำจักรพรรดิและผู้พิทักษ์คนนั้นไม่ได้ถูกบันทึกในระบบกองทัพกองทัพจะถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของหลัวเฟิงสิ่งมีชีวิตสีเขียวหยกพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบคมผมจึงขอชมภาพ การดูภาพจะพิสูจน์ทุกอย่างอัศวินเย่เจิ้นนำภาพออกมานักรบหลายคนมองดูมนุษย์ชุดเกราะสีม่วง แต่การดู วี โอ โอ ของเขาอยู่นอกเหนืออำนาจของฉันมนุษย์ชุดเกราะสีม่วงกล่าวว่าข้ายังไม่ได้ดูเลย อ่าเป็นไปได้อย่างไรฉันขอจากระบบกองทัพเป็นการส่วนตัวแต่อำนาจของฉันต่ำเกินไปฉันล้มเหลวเขาไม่ใช่อัศวินด้วยซ้ำทำไมวิดีโอของเขาถึงได้มายากขนาดนี้ห้องโถงที่เงียบสงบแต่เดิมมีนักรบกว่าร้อยคนเริ่มโต้เถียงทันทีเห็นได้ชัดว่าการขาดอำนาจในวิดีโอของเขาเป็นสิ่งที่เกินข้อจำกัดของพวกเขา ชายชุดเกราะสีม่วงกล่าวว่านี่เป็นระดับอำนาจที่กำหนดโดยผู้นำเมืองที่ก่อความวุ่นวายในขั้นต้น ความเงียบนักรบกว่าหนึ่งร้อยคนต่างนิ่งเงียบจ้องมองกันและกันขณะที่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พันธมิตรหงเป็นพันธมิตรที่ทรงอิทธิพลจากนักรบเผ่าพันธุ์อื่นๆที่นำโดยมนุษย์ โดยมีมนุษย์เป็นผู้นำผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่มติดอันดับหนึ่งในสามของมนุษยชาติอำนาจและอำนาจของเขาในพันธมิตรหงไม่สามารถจินตนาการได้และสำหรับระดับอำนาจที่เขากำหนดไว้อัศวินในปัจจุบันไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ระดับอำนาจของเขานั้นสูงมากคัดค้านการรับหลัวเฟิงเข้ามาหรือไม่ยักษ์เกราะสีม่วงมองไปยังคนอื่นๆไม่มีการคัดค้านไม่มีอะไรตกลงตกลงพวกเขาทั้งหมดพยักหน้าอย่างรวดเร็วและลืมภาพนั้นไป เนื่องจากทุกคนเห็นด้วยฉันจะจัดให้มีทีมเพื่อเชิญเขาเข้าสู่พันธมิตรหงไคอย่างเป็นทางการยักษ์พยักหน้าและหายตัวไปคนอื่นๆก็เริ่มหายไปเช่นกันและในทันใดก็เหลือที่นั่งว่างเพียงหนึ่งร้อยแปดที่เท่านั้น ในทวีปหลักหอยานจีโจมตีและทำลายทุกสิ่งซีเว่ยกะกัดฟันของเขา เรือนจำหกเหลี่ยมได้ฉายแสงสีขาวที่พร่ามัวซึ่งรวมตัวกันเป็นเลเซอร์ในทันที ลำแสงแต่ละอันมีความแข็งแกร่งระดับสูงสุดของของผู้ครองดินแดน และมากกว่า หนึ่งร้อย อันกำลังทำลายทุกสิ่งในพื้นที่ จิ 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 หินและโลหะที่ทนทานถูกลดขนาดลงทันทีจนไม่มีสิ่งใดเทียบกับเลเซอร์เหล่านี้ มีเพียงไม่กี่ชิ้นที่กลายเป็นเศษเล็กน้อย จิ ลำแสงที่กระทบกับหินแปรสภาพของโมชาอาหินแอร์ตกออกกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนส่วนที่เหลือกลายเป็นฝุ่น ฉันกำลังจะถูกค้นพบ โจมตีต่อไปลดทุกอย่างให้ไม่มีอะไรเลย ซิเว่ยกะเริ่มตรวจสอบข้อมูลอย่างชัดเจนจากโลกหกเหลี่ยมของเขา จักรพรรดิหยกดำ เขาสื่อสารกับเขา หืม หยกดำมองมาที่เขาในตาเย็นชาอยู่หลังหน้ากาก ฉันอยากจะรบกวนคุณให้มองหาจักรพรรดิแห่งเดธสปิริต ฉือเหวยกากล่าว เมื่อเราได้รับรายงานจากจักรพรรดิแบล็กเกรซฉันก็เชิญเดธสปิริตไปทันทีเขาอยู่ในพื้นที่เหนือทวีปหลักยานจีแล้วเขาวับมาที่นี่ผ่านแดนเทพนี่คือพิกัด อืม หยกดำหายไป ซีเว่ยการู้สึกบีบคั้นเกลียดชังและไม่มีความสุข ฉันคิดว่าแบล็กเกรซในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ให้ข้อมูลเท็จแก่ฉัน ฉันแจ้งเดธสปิริตทันทีตอนนี้เขาถูกส่งตัวผ่านแดนเทพไปแล้ว ถ้าเขามาที่นี่ฉันไม่สามารถให้อะไรเขาได้ เพื่อสร้างสุดยอดจักรพรรดิ teleport ผ่านดินแดนแห่งพระเจ้าไปเพื่ออะไร เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไรโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องให้ของขวัญบางอย่างเพื่อสนองเขา หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ชัวเงาสองอันปรากฏขึ้นหยกดำสวมหน้ากากสั้นและจักรพรรดิเดธสปิริตหนึ่งพันตาความกดดันที่ไม่มีรูปแบบของเขาทำให้ซีเว่ยการู้สึกอึดอัดแม้แต่แบล็กเกรซก็รู้สึกตกใจ ทั้งสองเป็นจักรพรรดิระดับสุดยอด เดธสปิริตนั้นแข็งแกร่งในด้านจิตวิญญาณและมีจักรพรรดิมากมายที่เสียชีวิตภายใต้มือของเขา ตำแหน่งของเขาย่อมสูงมาก จักรพรรดิปีกเงินอยู่ที่ไหน เขาถาม นี่ ฉือเว่ยการรู้สึกเขินอาย ระลอกคลื่นอวกาศ ระลอกคลื่นอวกาศ แบล็กเจดและแบล็กเกรซสัมผัสได้ถึงคลื่นอวกาศระลอกคลื่นที่คุ้นเคยนี้ สำหรับสองคนที่รู้วิธีเคลื่อนย้ายมวลสาร พวกเขาสรุปได้ในทันทีว่า มีนักรบคนหนึ่งที่วับมา นักรบ teleport แบล็กเกรซพูดอย่างเย็นชา ฉันจะล็อกพื้นที่รอบตัวเรา เวงอ แบล็กเกรซที่คอยดูอยู่ข้างๆรู้สึกผิดเล็กน้อยที่ได้เอาอัญมณีสีครามมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านอัญมณีไปขณะที่พวกเขาค้นหาจักรพรรดิปีกเงิน เขาไม่สามารถคืนมันได้ตามธรรมชาติแล้วเขาต้องการลองช่วยเหลือ เขาได้ตั้งค่าพลังงานอมตะของเขาไว้นานแล้ว จากนั้นเขาก็เปิดใช้งานมันให้กลายเป็นเส้นด้ายที่ไม่มีวันตายนับไม่ถ้วน ก่อตัวเป็นใยแมงมุมรอบพื้นที่ประมาณ สามสิบ ล้านกิโลเมตร จักรพรรดิปีกเงินอยู่ที่นั่น ซีเว่ยกะตรวจพบเขาได้อย่างง่ายดายด้วยคุกหกเหลี่ยม เรือนจำยังล็อกเป้าหมายไว้สองเป้าหมายซีเว่ยกะรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ข้างๆเขาคือ teleport อมตะที่ช่วยชีวิตเขาไว้เป็นครั้งสุดท้าย จักรพรรดิแห่งแฟนตาซีสตาร์ มันคือสตาร์แฟนตาซีจากค่ายมนุษย์ไล่ล่าหยกดำและเดธสปิริตเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในขณะที่ฉีเหวยกาก็ตื่นเต้นเช่นกัน ซีเว่ยกะใช้คุกหกเหลี่ยมของคุณเพื่อหยุดเขาด้วยการล็อกอวกาศพวกเขาจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้อีกต่อไปและสามารถบินได้เท่านั้น ด้วยคุกหกเหลี่ยมที่หยุดพวกเขาภายในระยะล้านกิโลเมตรเราจึงสามารถจับพวกมันได้อย่างง่ายดาย หยกดำตื่นเต้นมากในขณะที่เขากำลังคาดหวังรางวัลจากการจับกุม เข้าใจแล้วฉือเว่ยกาตื่นเต้นมากแบล็กเกรซยืนอยู่ข้างๆใช้การล็อกพื้นที่เพื่อช่วยในการสื่อสารซีเว่ยกะด้วยสิ่งนี้เราถึงกัน ฮ่าฮ่าแบล็กเกรซขอบคุณซีเว่ยการู้สึกขอบคุณมากแบล็กเกรซและแบล็กเจดได้กระจายพลังงานอมตะของพวกเขาเพื่อสแกนอย่างไรก็ตามหยกดำได้ไปหาเดธสปิริตในทันใดด้วยเหตุนั้นเพียงเพื่อให้หยกดำกระจายพลังงานอมตะของเขาอีกครั้งเพื่อสแกนจะใช้เวลาค่อนข้างนานความเร็วขององค์การแพร่กระจายพลังงานอมตะนั้นเป็นความเร็วแสงสูงสุด แบล็กเกรซอยู่ที่นั่นตลอดเวลาและยังคงสแกนของเขาดังนั้นเขาจึงสามารถปลดล็อกช่องว่างได้เร็วที่สุด จักรพรรดิปีกสีเงินมีปัญหาสตาร์แฟนตาซียิ้มอย่างอ่อนโยนเสียงของเธอดังก้องอยู่ในจิตใจของสัตว์อสูรเขาทอง ช่วงเวลาที่เธอ teleport มาที่นี่พื้นที่ถูกล็อกโดยสมบูรณ์เธอไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้ ฮ่าฮ่าไม่มีปัญหาเราไม่สามารถ teleport ออกไปได้แต่พวกมันก็ teleport ไม่ได้เช่นกันสัตว์ร้ายเขาทองตอบว่าจับกรงเล็บข้าไว้พวกมันจับเราไม่ได้ ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับความเร็วในตำนานของคุณเราจะพึ่งพามันสตาร์แฟนตาซียิ้มปีกในฝันของเธอกระพือปีกและเธอก็ตกลงบนเกล็ดกรงเล็บของสัตว์ร้ายพลังงานอมตะผูกไว้กับกรงเล็บอย่างแน่นหนา ไปกันเถอะสัตว์ร้ายกระพือปีกและปลดปล่อยการเดินทางโจมตีทิ้งร่องรอยการบิดเบี้ยวในอวกาศไว้ในขณะที่เร่งความเร็วจนน่าตกใจ เว้งเว้งด้ายสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนพันรอบตัวสัตว์ร้ายแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับด้ายสีม่วงของประเทศเทพสมบูรณ์ทั้งเก้าด้ายเหล่านี้มีความแข็งแกร่งเพียงหนึ่งหมื่น แม้ว่ามันจะหยุดสัตว์ร้ายไม่ได้แต่มันก็ทำให้ช้าลง ไม่ดีสัตว์ร้ายชะลอตัวลงด้วยจิตวิญญาณแห่งความตายแบล็กเจดและซีเว่ยกะกำลังไล่ตามแบล็กเกรซที่กำลังชมการแสดงอยู่ ห้าห้าปีกสีเงินเจ้าหนีไม่พ้นสัตว์ร้ายมองย้อนกลับไปและมองเห็นระยะทางหลายแสนกิโลเมตรอย่างง่ายดายมีจุดเล็กๆสี่จุดที่กำลังปิดระยะทางอย่างรวดเร็ว หัวสัตว์ร้ายกระพือปีกและช่องว่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมันบินเข้ามาอย่างไรก็ตามการล็อกพื้นที่ของแบล็กเกรซมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง เดธสปิริตแบล็กเจดซีเว่ยกะและแบล็กเกรซทั้งหมดบินเข้าไปในช่องกรีดเรือนจำหกเหลี่ยมฉีกพื้นที่และเจาะเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ภายในช่องว่างของช่องว่างเรือปีระมิดทั้งหกลำเป็นเหมือนก้อนหินที่แข็งแรงไม่ได้รับผลกระทบจากการไหลของอวกาศอย่างบ้าคลั่งรักษาคุกของพวกเขาไว้ แบล็กเกรซยังคงล็อกตัวเขาไว้แต่ชิ้นส่วนอวกาศทำให้คนอื่นช้าลงมาก มีเศษชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนอยู่รอบๆไม่มีทางที่จะกำจัดพวกมันทั้งหมดได้ เที่ยวบินของพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างมากฮาวสัตว์ร้ายส่งเสียงหอนอย่างมีความสุขกระพือปีก หูสัตว์ร้ายนั้นเร็วราวกับปีศาจไม่ได้รับผลกระทบจากการไหลอย่างบ้าคลั่งของอวกาศภายใน การไหลของอวกาศอย่างบ้าคลั่งไม่มีผลกับเขาเหรอ เป็นไปไม่ได้แบล็กเกรซที่สงบนิ่งตกใจจักรพรรดิอีกสองคนก็ตกใจเช่นกันพวกเขาไม่รู้ว่าปีกของฉีวูมีพลังงานอวกาศของตัวเองนอกจากนี้การปลดปล่อยรูปแบบที่สองของมันจะทำให้สัตว์ร้ายสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของอวกาศรอบตัวเขาได้ ตอนนี้ในรูปแบบแรกเท่านั้นแม้ว่ามันจะไม่สามารถควบคุมการไหลได้แต่ก็ยังสามารถบินเข้าไปข้างในได้อย่างง่ายดายไม่ได้รับผลกระทบจากมัน เหมือนปลาในน้ำมันกระพือปีกสีเงินด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวแม้ว่าเรือนจำหกเหลี่ยมจะส่งผลกระทบต่อสัตว์ร้ายแต่การไหลของอวกาศก็ส่งผลกระทบต่อซีเว่ยกะและพรรคพวกของเขาผลกระทบต่อซีเว่ยกะนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเฝ้ามองขณะที่สัตว์ร้ายสีเงินขนาดใหญ่บินไปไกลขึ้นเรื่อยๆทะลวงออกจากพื้นที่ล็อกดาวน์ของจักรพรรดิแบล็กเกรซหลังจากนั้นพวกมันก็วาบหายไป ไอ้เหี้ยซีเว่ยกะคร่ำครวญอย่างไม่พอใจ จักรพรรดิองค์อื่นๆทั้งหมดหยุดและนิ่งเงียบแบล็กเกรซมาที่นี่เพื่ออะไรแต่ก็อดไม่ได้ที่จะอุทานว่าน่าประทับใจ